สวัสดีครับวันนี้มีอุปกรณ์เกี่ยวกับวาล์วน้ำก๊อกน้ำมาแนะนำนะครับ เป็นชนิด 90 องศานะครับ ประหยัดพื้นที่นะครับ ปิดเปิดแบบนี้นะครับ ไม่มีก้านยื่นยาวออกมานะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ บ้านท่านที่ต้องการประหยัดพื้นที่นะครับนี่นะก็ท่านก็พันเกลียว จากนั้นท่านถอดก๊อกเดิมออกนะครับ ท่านก็ ระยะเขาจะสั้นกว่าเดิมนะครับ จะกินพื้นที่มาถึงขนาดนี้นะครับ แต่อันนี้มันจะประหยัดพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อย่าให้ปีนเกลียวเด็ดขาดนะครับ นี่นะครับ แล้วท่านก็ลองเช็คก่อนนะครับ ว่าน้ำรั่วซึมตรงนี้ด้วยไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใส่สายเส้นเดิมนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนเป็นสายเส้นใหม่นะครับเผอิญว่านึกขึ้นได้ว่ามันก็เกี่ยวกับการประกันด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องยังอยู่ในประกันนะ ก็บิดให้แน่นนะครับ แล้วท่านก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับสำหรับท่านที่ต้องการพื้นที่นะครับคอนโดต่างๆครับ หรือว่าตามบ้านที่ต้องการจัดวาง ที่มันกระทัดรัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านก็เลือกซื้อ ก๊อก 90 องศาแบบนี้มาใช้นะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์ดีนะครับ สำหรับคนที่ต้องการพื้นที่นะครับ นิดๆหน่อยๆมันก็ถือว่า ขยายพื้นที่ให้เราได้นะครับ เนี่ยครับ พื้นที่ผมมันไม่กว้างครับ แค่นี้เอง นะครับ ก็ของดีๆนะครับ ก็มาแนะนำกันนะครับ วาล์วของเขาเป็นวาล์วทองเหลืองชุบสแตนเลสด้วยนะครับ ไม่ใช่ เป็นพลาสติกนะครับ บางร้านขายเป็นแบบพลาสติกนะครับนี่นะครับ โอเคขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ของดีมีประโยชน์ก็มาแนะนำกันครับ ขอบคุณครับ